สวัสดีครับพี่พี่น้องโอเล่ จี เค นะครับผมวันนี้มาขับพามาชมแม่น้ำป่าสักนะครับผมแม่น้ำป่าสักที่ อำเภอแก่งคอยนะครับอยู่อยู่นี้อยู่ในอำเภอแก่งคอยนะครับผมพามาชมนะครับผม แม่น้ำป่าสักนะครับผม น้ำก็อยู่ก็ขึ้นนะครับแต่ <coughs> แต่ก็อยู่ในขั้นที่ปกตินะครับผมแม่น้ำป่าสัก อยู่ที่ปกติอยู่นะครับผมไม่ไม่มี ปัญหาอะไรนะครับผมปกติปกติดีนะครับผม ก็น้ำก็อยู่ในระดับที่ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับผมไม่เยอะไม่น้อยเกินไปเนาะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับผมที่ ที่วัดแก่งคอยนะครับผมที่เขื่อนกันตลิ่งพังที่วัดแก่งคอยนะครับผม ก็พามา มาพี่ๆน้องๆมา มาชมนะครับผมบรรยากาศ ที่ ที่ลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับผมดูนะครับผม สวยงามนะครับผมสิ่งแวดล้อมสวยงามนะครับผมมี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เราเข้ามามามาไหว้กัน นี่นะครับผม เรา มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องนะครับผม ความสวยงามของแม่น้ำป่าสักนะครับผม ความสวยงามของแม่น้ำป่าสักนะครับผม ยังสวยงามเสมอนะครับผม ไม่ดูครับผม ดูแม่น้ำป่าสักนะครับผม ดูแม่น้ำป่าสัก ความสวยงามที่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้รับชมกันนะครับผมความสวยงามลักษณะแบบนี้เนาะ เรียกว่าสวยงามดีนะครับผมก็เลยมา ถ่ายทอดให้กับพี่น้องชมนะครับผมในบริเวณ ที่ อำเภอของเล่นะครับก็เป็นการโปรโมท การสถานที่ท่องเที่ยวให้กับ ตำบล อำเภอของเล่ในตัวจังหวัดนะครับ เป็นการ โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว ของชาวจังหวัดสระบุรีนี่อยู่อำเภอแก่งคอยนะครับผมอยู่อำเภอแก่งคอย ก็เลยมา นำเสนอ ให้พี่น้อง รับชมนะครับผม ดูความสวยงามรอบๆนะครับผมของ ของลุ่มแม่น้ำป่าสักของเรานะครับผม ดูนะครับผมนี่ครับผมใกล้ๆของแม่น้ำป่าสักเราก็มี มหาเจดีย์ศรีป่าสักนะครับผม มหาเจดีย์ศรีป่าสักด้วยนะครับผม ให้พี่น้องเข้ามารับชมนะครับผมมาเที่ยวมาสักการะบูชา ที่วัดแก่งคอยจะมี มหาเจดีย์ศรีป่าสัก ถ้ำปู่พญานาคนะครับผม มาสักการะบูชา เที่ยวที่สวยงาม แห่งหนึ่งใน ตัวอำเภอแก่งคอยของเรานะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะสวยนะครับผม ดูนะครับผมดูไปเรื่อยนะครับผม สวยงามนะครับผม ให้พี่ๆน้องได้รับชมเนาะ ความสวยงาม แบบนี้ วิถีชีวิตการหาปลาของ ชาว อำเภอแก่งคอยนะครับผมวิถีชีวิตนะครับผมวิถีชีวิตการหาปลา ของคนอำเภอแก่งคอยของเรานะครับผม นี่นะครับผม ความสวยงาม ความสวยงามนะครับผมเป็นสถานที่ค่อนข้างจะ สวยงามแล้วก็มีมิติ ธรรมชาติมากนะครับผมอันนี้อยู่ประมาณสักสองสามโมงแล้วนะครับผมมันมันก็อากาศก็ร้อนนะครับผมถ้าตอนเช้าๆแล้วก็เย็นๆ จะสวยกว่านี้นะครับผมจะสวยกว่านี้นะครับผม จะสวยกว่านี้นะครับผม ก็เลยมาถ่ายทอด ให้พี่ๆน้องๆชมเนาะ ให้พี่ๆน้องชม ความสวยงามความอลังการใน ในสถานที่แห่งนี้เนาะ เรียกว่าสวยงามนะครับผมสวยงามระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เข้ามา มารับชม ความสวยงามเป็นธรรมชาติ ของ ลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับผม นี่ก็จะให้ดูไปรอบๆนะครับผม รอบๆ ถ้ามีโอกาสก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาอำเภอแก่งคอยนะครับผมมาสักการะบูชา มหาเจดีย์ศรีป่าสักองค์ปู่ พญานาคนะครับผมที่ถ้ำพญานาคนะครับผมมีพญานาคทั้งสี่พระองค์นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอเล่ gk Style ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ